สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วันนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ โดยการนำกระดูกหมูไปต้มในน้ำเดือดนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นกระดูกหมูซี่โครงกระดูกอ่อนหรือว่า3ชั้นก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะนำมะเขือนะคะมาหั่นเป็นชิ้นขนาดเล็กใหญ่ตามต้องการได้เลยค่ะ เมื่อต้มหมูไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติความนัวให้กับเนื้อหมูของเรานะคะ โดยกะปิที่ใช้นะคะจะเป็นกะปิแกงนะคะ ของเราใช้เป็นกะปิแกงตาเรือใบนะคะ ใช้ประมาณ 1/4 ช้อนโต๊ะนะคะ ผ่านไป 30 นาทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงใต้ลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบรสจัดนะคะ ใส่เพิ่มได้ตามต้องการเลยนะคะ เคี่ยวต่อไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเติมมะเขือเปราะลงไปนะคะ ตรงนี้ใครจะไม่ใส่มะเขือก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ของเราใช้เป็นใบมะกรูดแห้งนะคะ เพราะว่าในตู้เย็นเก็บไว้นานเกินไปจนใบมะกรูดแห้งกรอบอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วกระดูกหมูพริกแกงใต้ของเรา น้ำขลุกขลิกหน้าตาน่ารับประทานมากเลย แล้วก็ทำง่ายมากด้วยค่ะ ซื้อพริกแกงใต้สำเร็จมานะคะ แล้วก็ทำตามวิธีแนะนำได้เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ